สวัสดีค่ะ เรียน German by Laky นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับประโยคที่เราใช้บ่อยๆ เป็นประโยคที่สร้างกำลังใจนะคะ เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับชีวิตเรานะคะ ซึ่งก็ จำไว้แล้วใช้ได้เลยนะคะ มีประโยคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ประโยคแรกก็คือ nicht aufgeben nicht aufgeben nicht aufgeben ก็คือ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ Du schaffst das Du schaffst das หรือ Du schaffst es Du schaffst das ก็คือ เธอทำได้อยู่แล้ว ก็คือแค่อย่ายอมแพ้ Alles ist möglich Alles ist möglich Alles ist möglich ก็คือทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าเราจะทำนะคะ Es wird alles gut Es wird alles gut Es wird alles gut ก็คือทุกอย่าง มันจะดีขึ้น ก็คือเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันจะดีขึ้น Kopf hoch Kopf hoch Kopf hoch ก็คือให้เรานะคะ อย่าเอาก็คือตั้งคอขึ้นก็คือให้สู้นะคะ อย่าทำคอตกก็คืออย่าจิตตกนะคะก็คือให้ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ตั้งไว้อย่าให้มันร่วงนะคะ ก็คือเป็นเพื่อเราจะได้มีกำลังใจทำต่อไป ก็คือให้มีสติหรือ ruhig bleiben ruhig bleiben ruhig bleiben ก็คือให้คือมีสมาธิมีสตินะคะ คือให้เงียบๆเข้าไว้เวลาเราทำอะไรผิดพลาดก็คือให้ตั้งสติไว้ก่อน หรือ Ruhe bewahren Ruhe bewahren ก็คือ Ruhe bewahren นะคะ ถ้าพูดเร็วๆมันก็จะ Ruhe bewahren ก็คือให้มีสตินะคะ ก็คือ คิดให้รอบคอบ อย่าเพิ่ง ทำอะไรที่โดยที่เราไม่มีสติทำด้วยความรีบร้อน มันจะส่งผลค่อนข้างที่จะ ไม่ดีหรือส่งผลเสียมากกว่าผลดี Langsam aber sicher Langsam aber sicher Langsam aber sicher ก็คือ ช้าๆ แต่ชัวร์ๆนะคะ ในบางอย่างบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไป ให้เรามีสมาธิสติคิดก่อนทำ Übung macht den Meister. Übung macht den Meister. Übung macht den Meister ก็หมายถึงว่าการที่เราฝึกฝนนะคะ จะทำให้เราเป็นมือโปรนะคะ ทุกๆอย่าง คือไม่รู้ก็คือเรียนให้มันรู้ รู้แล้วก็คือฝึกหัด เพื่อว่าเราจะได้เป็น Profi ก็คือเป็นคนที่มีความสามารถในด้านนั้นๆนะคะ ก็คือไม่รู้เราก็เรียน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสุภาษิตของคนเยอรมันที่เขาใช้ในการพูดเพื่อให้กำลังใจนะคะ Schritt für Schritt Schritt für Schritt Schritt für Schritt ก็คือก้าวต่อก้าวนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเกินตัว ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างค่อยๆทำ แต่ว่าทำไปทีละก้าว เดินทีละก้าวนะคะ เพื่อว่าเวลาล้มแล้วมันจะได้ไม่เจ็บเยอะ Lass dich nicht unterkriegen. Lass dich nicht unterkriegen. Lass dich nicht unterkriegen ก็หมายถึงว่า อย่าให้ปล่อยให้เธอเนี่ยคือเหมือนกับหมดอาลัยตายอยากก็คืออย่ายอมแพ้นะคะคืออย่าให้ความเศร้าทำร้ายเธอให้มันนานก็คือถ้าเวลาทำอะไรผิดพลาดแล้วก็มีสติแล้วก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง Alle kocht nur mit Wasser. Alle kocht nur mit Wasser ก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าทุกๆคนนะคะก็คือเหมือนกับมันไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำคือ das Wasser หรือว่า kochen ก็คือมันก็เป็นสุภาษิตคำพังเพยที่บอกว่าจริงๆเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องใช้น้ำทำใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าจะทำซุปหรือทำแกงต้มยำอะไรเราก็ต้องใช้น้ำไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็หมายถึงว่าคนเราทุกคนนะคะมีสิทธิ์มีกำลังความสามารถคือได้มาเท่ากัน3-2นะคะและแต่ว่าเราจะใช้ไปทางไหนคือไม่ต้องกลัวนะคะที่จะทำเหมือนที่คนอื่นเขาประสบผลสำเร็จเราก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะก็คือ Alle kocht nur mit Wasser แล้วก็อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Gute Vorbereitung ist halb gewonnen. Gute Vorbereitung ist halb gewonnen. Gute Vorbereitung ist halb gewonnen ก็หมายถึงว่าการที่เราเตรียมตัวมาดีนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเรามีชัยไปครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการสอบ เพราะว่าถ้าเราเตรียมตัวมาดีผลลัพธ์ 50% คือมันได้แล้วนะคะ โดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย แค่ว่าเรามีการเตรียมแผนงานที่ดีมันก็ไปได้ Du bist wie du denkst.
Du bist wie du denkst. Du bist wie du denkst ก็หมายถึงว่า เธอก็เป็นเหมือนกับที่เธอคิดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าความคิดของเรา มันจะทำให้เราเป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ก็เป็นคือเราอยากจะเหมือนใครแล้วก็บางอย่างสไตล์การดำเนินชีวิตการทำงานเราก็สามารถที่จะไป ศึกษากับเขาได้ว่าเขาทำยังไงเขาถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้าเราคิดในทางที่มัน negative ตัวเรา มันก็จะทำให้เราไม่มี energy พลังงาน แต่ถ้าเราคิดในส่วนที่ว่าเราทำได้เหมือนคนอื่นเขายังทำได้เลย มันก็จะเป็นการทำให้เรามีกำลังใจคือ du bist wie du denkst นะคะ เราคิดยังไงเราก็คิดเหมือนใครแล้วก็เหมือนคนนั้นนะคะ ซึ่งความคิดนี่ก็สำคัญนะคะ ความคิดสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ก็เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ในสำนวนประโยคที่คนเยอรมันเขา มีไว้พูดกัน ซึ่งเราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไปค่ะ บางครั้ง คนเรามันไม่ได้ว่าประสบผลสำเร็จตลอด มันก็มีล้มลุกคลุกคลานนะคะกว่าจะมาประสบผลสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือ Das Leben geht weiter. Das Leben geht weiter. Das Leben geht weiter ก็คือชีวิตนะคะ มันก็ต้องเดินต่อไปนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นก็ตามชีวิตเรา ถ้ายังไม่สิ้นลมมันก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ คือสู้ต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ Zuerst Arbeit, dann Vergnügen. Zuerst Arbeit, dann Vergnügen. Zuerst Arbeit, dann Vergnügen ก็หมายถึงว่า ตอนแรกนะคะ คนเราก็ต้องนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวก็ต้องทำงานก่อนนะคะ สร้างงานเก็บตัว แล้วก็ต่อไปหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ enjoy กับชีวิตในส่วนที่เราอาจจะทำงานมาหนักตลอดชีวิตนะคะ ช่วงท้ายก็คือช่วงแรกเราก็ตั้งงานเก็บเงินไว้อย่าให้มีหนี้มีสินนะคะ ช่วงปลายๆเราก็จะสบายนะคะ ก็เป็นสำนวนดีๆ ต่อไปคำว่า Ohne Fleiß kein Preis. Ohne Fleiß kein Preis. Ohne Fleiß kein Preis ก็หมายถึงว่าคนเรานะคะ ถ้ามัน ขาดความขยันความอดทน หรือว่าอะไรที่มันจะเป็น สิ่งที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จถ้าเราขาดส่วนนี้นะคะ เราก็หรือว่าไม่ว่าจะเป็นงานที่ดีมันต้องอาศัยความ ฝึกฝนหรือความเอาใจใส่มันถึงจะได้ price คือ ค่าของงานนะคะคือค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่มีความขยันไม่มีความเอาใจใส่ในหน้าที่การงานของนั้นเลยผลงานที่จะออกมามันก็ไม่มีราคาหรือ ถึงมันจะมีมันก็มีน้อยนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ ก่อนจบคลิปก็คือคำว่า Wer kämpft kann verlieren. Wer kämpft kann verlieren. Wer nicht kämpft hat schon verloren. Wer nicht kämpft hat schon verloren. คำนี้ประโยคสองประโยคนี้ก็หมายถึงว่า คนที่สู้นะคะก็คือ มีสิทธิ์ที่จะชนะนะคะ แต่ว่าใครไม่สู้นะคะก็คือชนะคือ ไม่ต้องไปคาดหวังคือแพ้ตั้งแต่ยังไม่สู้นะคะ ก็คือถ้าเราสู้เรามีสิทธิ์ที่จะชนะใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่สู้เนี่ยความล้มเหลวนี่มันรออยู่ก่อนแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวว่า เรา คือไม่ต้องกลัวกับการที่เราจะสู้นะคะ อย่างน้อยมันก็มีสองทางคือไม่ชนะก็คือแพ้นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ปกติอยู่แล้วของชีวิตนะคะ ก็คือสู้ๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับเรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ Ciao, einen schönen Tag noch. Tschüss.